ตัวตรงๆนะครับผม
รับได้ไหมเมื่อกี้นี้
ตัวอย่าง
อาโซ่ไม่แน่แม่
ได้นะ
จ้า
บัดนี้สามตัวตรงตรง
แม่ดาวนะครับนี่นะครับงวดที่แล้ว
ปาดอันนี้เออคือสัตว์แท้
แจ้งแท้เนี่ย
ครับ
มึงเกินได้สิว่าตัวเนาะ
จ้า
ปา
สามตัวตรงๆ
อัน
ด
เลย
นี้ก็จุดธูปเนาะแนวทางเนาะ
ครับ
อืม
แต่แต่ผู้ผู้แต่ผู้จุดก็ยังบ่ได้จักบาทดอกจ้า
โอ้โอ้แม่แม่คือสัตว์แท้บัดนี้ ปาดติโต หกเก้าศูนย์ผู้จุดบ่ได้ได้
บ่ได้จักบาทอีหลีบ่ได้ซื้อ
ที่
มันมืดเนาะเอาเอาเอา
จ้ามันมืดเนาะ
ซูมซูมสักหน่อยแม่
หืม
รู้ว่าขนลุกเลย
คือปีหนึ่งนี่บ่หลุดเนาะ
จ้าแม่ก็ได้ทะเลทะหน่อยอ่ะล่ะจ้า
อืม
โอ้แม่นคักเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้ โอ้ แม่ดาวนะครับผม
หกเก้าศูนย์นะคะแม่นมากนะคะเนาะ
แต่งวดนี้ก็จุดมาแล้ว
หนึ่งปีหลุดแค่ครั้งเดียว
งวดนี้ก็จุดมาให้พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะก่อนอื่นกะ คุณแม่คะไอ้ที่ฝากมาให้ค่า
จ้าขอบคุณ
ค่า ค่า
ค่าน้ำ
ค่ะ
น้ำมันที่เดินหาค่าบอก
ค่าบอกค่าน้ำซ่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จ้าเพิ่นกะดีใจดีเพิ่นแบ่งให้เบิกทรัพย์
อยู่มาอยู่ข้างบ้านแถวบ้านบ้านมีไหม
จ้า
เติมน้ำมันน้ำ
จ้า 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 ขอบคุณค่ะบ่เป็นหยังขอบคุณเด้อ
จ้า
คร
เอฟ ซี
ส
ับ
เด้อ
าธุ
กำแพงเพชร
ดูผิดบ่ว่ากันเด้อ
เอ๊ะบ้าน
จ้า
แม่ดาวก็มักชอบเล่นคือกัน
อะไรนะที่มีคนตายที่แบบว่ารถชนอ่ะ
โอ้
เป็นแนวทางเนาะ
อ่า จ้าแนวทาง
ครับคุณแม่
มาหาปูกับโชคดีและล่ะเนาะ
เออ มอไซค์สว่าง
จ้า แต่ว่างวดนี้แม่ก็จุดมาให้แล้วแต่ว่า
ได้ได้ไปดูพระอาจารย์เทศน์ไหมเมื่อวานก่อน
ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
ใครได้ไปบ้างนะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าคือว่าฝัน
จ้า
เออฝันว่าจังไหนแม่
ตอนนั้นแม่มาหาเมื่อคืนนี่
เออ
แม่แม่
รู้ไหม
แม่
นี่
ทะเบียนรถเขาอะไร
ที่เสียไปแล้ว
โอ้เพิ่นเสียโดนแล้วบ่จ้า
เสีย วันที่
ฮะ บอไอ้คน
ยี่สิบหก
รถเออรถคนตายใช่ไหม
กันยาปีวังยาน
อืมบัดนี้เพิ่นอายุจักปี
ไม่ไอ้ ทะเบียนรถ
อายุเราแปด
ล่ะจ้า
ปิกอัพเขานะ
สิบห้าปี แล้วฝันเห็นแม่กลับมาหาว่าแม่สิไปอยู่น้ำโตกลับไปอยู่น้ำโต
บอปิกอัพคนตายนะ เออ
แล้ว
อืม
เอาแสดงว่าหูจักเขาตัวเนี่ย
มูละแม่นบักม่วงให้บักม่วงสุกนะได้
เออญาติพี่
ครับ
บักไล่หนึ่งเมื่อคืนนี่
น้องบอก โอ้รู้ไหมพระอาจารย์ไปเทศเนี่ย
แต่ฝันเห็นแม่ย่ำไรเลขมันมาสามศูนย์
เทศวันแรกพระอาจารย์บอกว่าตายอย่าตาย
สองงวดแล้วมาน่ะ
น่ะ
ฟรีนะ
สาม
เห็นบ่
บอกแซว
ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
เขานะบอก
ลูก
มันมัน
ศูนย์
สิ
มันตรงกันกับ
จ้าถ้าฝันเห็นแม่ได้เนี่ย
ตายอย่าตายฟรีเด้อมาเข้าฝันเขาในเด้อ
โอ้ ถ้าถ้า
อายุ
พระอาจารย์
ฝันเห็นแม่
เท่าไหร่
ก็บอกว่า
จะมาสามศูนย์เหรอครับ
ทะเบียนรถเขาอะไรนะโยม
จ้าสองงวดละมาน่ะ
โอ
โยมบอกว่าเก้า
้
สาม
อายุเท่าไหร่
ศูนย์จ้า
ศูนย์
ก็แม่
แม่ไปซื้ออันนี้นี่นะ
อายุเพิ่นแปดสิบห้าปี
อายุแปดสิบห้าฝันว่าคุณแม่ที่เสีย
ตอนนี้ พระอาจารย์ก็เลย
จ้า
ถ้าฝันเห็นส่วนมากจะออกสามศูนย์เหรอครับแม่
บอกว่าเห็นบอกว่าลูกเขากำลังเรียนเนาะ
จ้า อันนี้ความฝันเนาะ
เออพระอาจารย์
ความฝัน
อันนี้ความฝัน
ก็เลยปกตินี่พระ
ยังยังไม่ใช่เลขทูบเนาะ
ปกตินี่พระ
จ้าเลขทูบ
โอ้
ไปเทศต้อง
เดี๋ยวแม่เอา
เป็นความ
ได้เงิน
ให้ดู
ฝัน
ใช่ไหม
โอ
แต่ที่ไหนได้
้
อายุแปดห้า
พระอาจารย์ไปเทศทุกงานต้องเสีย
จ้า
ถัดมานี่
งวดนี้ก็มีถูก
ตังค์
สามศูนย์
ต่องวดพร้อมเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
พระลินไปเทศทุกงานเสียตังค์ทุกงานเลยเพราะอะไรสงสาร
แม่จุดตองวดเลย
คือ
แม่ฝัน
ก็พระอาจารย์ก็มอบทุนการศึกษาให้
คืนนี่เลยบอตอง
จ้า
เขา
หวัดเลย
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันแล้วก็มาวัดเนี่ย
เอ่อ รวมๆก็หมื่นกว่าบาทก็ยังหมดตัว
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นแม่น่ะ
ยัง
ครับ
ฝันเห็นแม่
บ่ทันได้หยิบลอตเตอรี่เห็นบ่จ้า
ก็ไม่เป็นไรมาหากับโยมโยมโชคดีเนี่ยเนาะ
บ่ค่ะแม่ว่าสิไปหาหยิบไว้อยู่
ปกติฝันเห็นคุณแม่แล้วมันสิเป็น
สะสมไปเรื่อยๆอ่ะนั่งมาเอา
เลขสามศูนย์ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ความฝันเนาะ
จ้า
จ้า
เออปังๆเลยอันนี้
ที่ถูกก็
เป็นแค่
มาจาก
บ่ว่ากัน
แนวทาง
แม่
เนาะ
เนาะค่ะเนาะเป็นแค่
ไปเห็นหลักกิโลไป
บ้านใหม่
หันหน้า
โอ้เห็นอยู่จ้า
แพงบอก
มาเมืองกึ่ง
แต่ว่า
อ่าปังๆเด้อ
เออ
เลขทูบแม่กัน
อ่าเองรวยปังๆเด้อสาธุเปิดโชครับทรัพย์
เลขทูบแม่แม่ก็จุดมาจ้ะ
อืม
นะ
แต่ว่าแม่ก็ตีตีเลขนี่ก็เป็นเลขศูนย์ได้กันนะ
รวยแล้วอย่าลืมกันเด้อ
ครับ
อ๋อจ้ะ
อ่าปังๆนะ
แม่ให้ดูเนาะ
จักสิเจิมจังใดสีมันเข้ากันเป๊ะเลยอ่าหัวมามันนี่ข้อหัวให้
ที่ถือบ่ว่ากันเด้ อย่าแม่จุดมาแล้วนี่เก้าหนึ่งสาม
อ่าเปิดโชครับทรัพย์เปิดบุญบารมีเปิดดวง
เนี่ย
จุดได้เก้าหนึ่งสามเหรอครับแม่
ชะตาเศรษฐีเด้อ
จ้า
ไม่เห็น
อ่าเฮงๆปังๆนะมันนี่
เพราะว่า หนึ่งเป็นศูนย์ก็ได้นะ
รวยบ่ยอมเด้อ
อ่า
แม่นหนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
และ คันมันคันมันตีมันก็หลายเนาะเป็นเป็นเก้าเก้าสามก็ได้นะ
อืมคนโสดเปิดร้านให้แล้วต้องโชคดีต้องรวยเว้ย อ่ามาวันนี้
ครับ
จ้าเนี่ย
ทีมงานจากสปปลาว
โอ
มันได้ยอดฟอ้นบ่แม่
อ่า
ฮะ
สามงวด
<laughs>
จังหวะนั่นล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาสปปลาวมาจากคนมือเนี่ย
เบิ่งเอาค่ะ
เป็นเก้าหนึ่งสาม
จ้าเก้าหนึ่งสามสามตัว
อ่าไปแม่มาบอก
บ่หัน
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ
โอ้ขอ
ครับ
จ้าบ่หันแม่บ่ได้ซื้ออีหลีบ่
เลิกยังไงคุณแม่
บ่ได้ซื้ออีหลี
อ๋อ
มา
แหม
โอ้ยเสียดายเนาะแม่เนาะ
เสียดายนำแท้
อ๋อเอาธงลาวมาถวายด้วย
บ่ได้จักบาทแม่น่ะผู้ใดก็ห้องน้ำอยู่
โอ้
เออ
จ้ะผู้ใดก็ว่า
ห้องน้ำปีหนึงบ่หลุดเลยบ่แม่
นี่มันเกิดของก่อน ของสาว
กัจ้า
ปีนี้หลุดจักเที่ยไป
ปีนี้รู้เท่านึงละค่ะ
มันดับแล้วแม่โทรศัพท์
อันอันนี้เก้าหนึ่งสามบ่
เก้าหนึ่งสาม
งวดนี้เก้าหนึ่งสาม
อืม
อันนี้แม่จุดธูปเอาเด้อ
เห็น โยมันบอกว่าถูกหวยเหรอ
เพิ่งจุดเมื่อคืนเหรอครับแม่
จุดเลขออกแม่จุดเลยเนี่ย
โอ้เลขออกจุดเลย
จ้าเรามาฝันเมื่อคืนฝันเห็นแม่
โอ
แม่กลับ้มาหา
โอ้โห
แม่ว่าจะกลับมาอยู่น้ำ
โยมนะ
ครับ
แต่ว่าไปละเพื่อนเขาแม่นบักม่วงให้มีแต่บักม่วงสุก
มี มีโยมจากสปปลาวมาเจิม
อันนี้ความฝันเนาะ
ครับ
ยันกับพระอาจารย์
นะ
ได้หกสิบล้าน
อืม
วงเล็บ
ถูกผิดว่าว่ากันเด้อจ้า
ครับผม
อ่าแม่ขาวให้แม่
นะ
เก้าหนึ่งสาม
ดาว
พอ
ให้เป็นเพียงแนวทางแม่ขาวหรือแม่
มาดูอีกที
จ้าแม่ดาวนั่นแหละแม่
ดาวแม่ดาวนะ
พูด
ดาว
จ๊ะเด้อแม่ดาว
ภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไรนะ
พี่ดาวก็ได้ไหมคะ
ได้เก้าหนึ่งสามนะครับเอฟ
โกงหรือเปล่า
ซี ครับ
ติดซี่เบิง
เพราะว่าเขาให้แค่
เอาบัดนี้อัน
มาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะมา
ไม่กี่บาท
ย้ำความฝันอีกรอบ
แบ่งปันแนวทาง
โอ้โหเขาก็เลย
แม่จ้า
จ้าฝันเห็นแม่เมื่อคืนนี่ฝันเห็นแม่
บอกตอนที่บอกว่าอาจารย์ฉันถูกหวยจ้าหก
ค่ะ
แต่ฝันเห็นแม่แม่
สิบล้าน พอเอาไปเอามา
ว่าสิกลับไปอยู่น้ำแม่ว่า
มา คน
อืม
กลับมาอยู่น้ำ
ที่จดให้
จ้า
ไม่ให้
กลับมาอยู่น้ำแม่ดาว
จ้าถ้าฝันเห็นแม่ย้ำไหนเลขออกสามศูนย์ย้ำนั่น
โอ
หยิบตะลี่ไว้
้
เขาตอนนี้เขากลับประเทศอะไรแล้วนะ
เอา
ถ้าฝันเห็นนี่คือจะออกสามศูนย์เลยเนาะแม่เนาะ
นอร์เวย์
จ้าเพราะว่าตอนแม่เสียเลขหางลงขึ้นศูนย์สาม
โอ้ยบุญมีแต่กำบังเนาะ
โอ้
เอ้า
แต่ก็ยังได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดี
เลขฝาโลงเพิ่นน่ะตอนเพิ่นเสียน่ะ
อายุแปดสิบห้า
จ้า
ได้พอค่าเครื่องบ่
บัดนี้แต่เลขทูปจุดได้
บ่พอเนาะเครื่องเนาะ
เก้า
เก้าหนึ่งสาม
หนึ่งสามมันจะลงท้ายหลักสามเนาะ
จ้า
คือปีหนึ่งนี่คุณแม่จะบ่หลุดหลุดหลุดไปเที่ยหนึ่งบ่ปีนี้
เออ โอ้
จ้าเพราะว่ากัน
เนาะคนเราก็ช่างเป็นเนาะแล้ว
แม่กับบูชาธูปมาเอาเนาะผิดถูกกับว่ากันแม่กันจุดเพราะเป็นแนวทางเนาะ
ทำไงได้เนี่ยทีนี้ หรือว่าถ้าหรือว่าเขาจด
ค่ะแต่ว่าเวลา
ครับ
เขาจดผิดหรือยังไง
จุดนี่คือจุดหนาปูเวศ
อัน ธูปปูเวศค่ะ
ผู้ปูเวศโอ้แม่จะเน้นทูปปูเวศโดยตรงบ่จ้า
จ้า จ้า
ค่ะบ่แม่นทูปปูเวศนี่แม่ก็สิบ่ค่อยอั่น
เขาจดเขาเรียกว่า
จุดบ่จ้า
จ้า
อ๋อค่ะ
อะไรนะเขาบอกว่าเขาซื้อสองแสน แต่นั้น
วันนี้ก็มา
ไอ้คนจดให้
แต่ที่
มา
หมื่นหนึ่ง
ถ่ายเนาะเจ้าของยังไม่ได้จักบาท
ทำบุญ มาทำบุญคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
เสียดายนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
อันงวดที่แล้วแม่ก็มาบริจาค
น้อยๆก็รู้แต่ว่ามาเจิมยันกับพระ
อัน
เสา
ให้
เพื่อนเพื่อน
บ่
โชค
บริจาคเสาก็ว่าเว้าน้ำกันว่า
เออ
แล้วเจ้า
ขนั่นก็
ครับ
ก็ได้อย่างนั้นก่อน
สิทำบุญน้ำมันดอกว่า
โอ้ครับแม่
บอกเพื่อน
ได้ซื้อบนนี้เจ้า
มาบวชไว้พร้อม
จ้า
ซื้อยัง
คุณแม่ก็เดินทางจากบ้านมานี่ก็ประมาณสามสิบโลได้นะแม่เนาะ
สามสิบกิโล
อ๋อที่ไอ้ที่
โอ้ไกลเหมือนกันนะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่อยู่บ้านไหนกันจ้ะ
แล้วก็อะไร
บ้านนาเมืองไทยจ้ะ
โอ้
เอฟ ซี รอเยอะมากครับรอเลข
ขอบคุณค่ะ
ทาหลายตัว
คุณแม่
เอฟซี
นะครับ
ที่ถูกว่าว่ากันเนาะ
ทาว่าซั่น
เป็น
จ้า
ก็เป็นแนวทาง
แนวทางแม่ครับ
หลาย
เนาะ
เป็นเลขทูบนะแม่เนาะ
ตัวมันอย่างอันหมดไม่ลาอันหมด
จ้าเลขทูบเลขทูบค่ะ
แต่ว่า
เนาะ
กระทบเข้ากับความฝันแน่นะ
เก้าศูนย์บอกอัน
ตัวเลขของคุณแม่เนี่ยถ้าไม่เข้าเลขทูบก็จะเป็นความฝันไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
จ้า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 
อืม
มันชอบเป็นแนวนั้นล่ะ
หาหมื่นห้าอันนี้ขายที่เหรอ
ครับ รอบนี้ก็ฝันเห็นคุณแม่ที่เสียไปแล้ว
ขายเท่าไหร่นะ
อ่า
หนึ่งล้านห้า
อายุแปดสิบห้าปีแต่
หนึ่ง
ลัทธิของคุณแม่ถ้าเกิดฝันเห็นคุณแม่เนี่ยส่วนมากจะออกสามศูนย์
อ๋อหนึ่งล้านกับห้าแสนดอลลาร์
จ้า
หนึ่งล้านห้าแสน
เลขฝาโล่งพร้อมแม่นบ่จ้า
เลขฝาโลง
ดอลลาร์
อายุ
ศูนย์สามตอนแม่เสีย
นะโยมนะปา โตเศรษฐีมองเล่าตัวเนาะ
โอ้ได้จักบาทตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นได้สองหมื่นค่ะ ตอนแม่เสีย
โยมคิดทันไหมหนึ่งล้านห้า
อืมเสียโดนนะบ่จ้า
เสียวันที่ยี่สิบหกกันยาปีหกหกค่ะ
แสนนี่ ถ้าตอบสองคนตอบถูกเนี่ยพระอาจารย์ให้เลยลูกประคำเส้นหนึ่งนับ
แต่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 ที่ผ่านๆมานี่
หกหกหก
ถึงห้าหนึ่ง
ฝันเห็นดูอยู่
เจ็ดปี
สอง
แมันบ่จ้ะ
กายนี่
ฝันเห็น
สาม
ก็เนาะ
สองเที่ยนี่ล่ะ
สี่ห้า
ฝันเห็นยามใดก็
หมด
อืม
เป็นเลขตัวนี้บ่จ้ะ
เวลาเท่าไหร่อะ
จ้าเห็นบ่งวดก้อนนั่น
อ๋อ
ประมาณ
ฝันเห็นแม่ก็ออกสามศูนย์น่ะ
เป็นเงินไทย
จ้า
เออ
งวดนั่นน่ะ
แม่นอืม
เออคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่
นี่มาฝันเห็นเมื่อคืนนี่อีกแล้วค่ะ
นิมิตมาให้เห็นอีกแล้ว
จ้า ฝันว่าแม่ว่า
ฮะ
จะกลับมาอยู่นำ
สองร้อยกว่าล้านไม่ใช่
จ้า
อืม
ห้าสิบกว่าล้านเออห้า
แม่
คันบ่มาวัดก็บ่พ้อกันเลยเนาะ
สิบล้าน ห้าสิบสอง
จ้า
มื้อ
ล้าน
ขอบคุณเพราะว่า
นั้นก็โอ้ยเป็นจัง
อ่า
ติดตามตลอดแหม่
บุญเนาะ
มา
ติดตาม
จ้า
สาธุเด้อขอให้เจ้า
โอปอกับเบิก
โอ้
กลับไป
ทรัพย์น่ะ
เอาถ้า
ขอบคุณ
ได้เด้อ
ติดตามนี่ก็
ค่ะ
อันนี้มาจากไหนนี่
ติดตามเพื่อนเนี่ย
จ้าติดตามอ่าออนพาโชค
ขอบคุณ
อุดร
Channel ด้วย
ค่ะ
จ้าอายุสองตายาย
อันนี้ ทีนี้ ต้องขยายเพิ่ม
ครับ
เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วแม่เดี๋ยวนี้
เนาะ
ห้าสิบแปด
อ๋อ
อ๋อ
อืมเอาแม่ถือไว้ให้ลูกเนี่ย
อ๋อได้เงินไปขยายเพิ่ม
ตรงกัน
เออ
ส
ตัวนั้นห้าแปดแป
ถือ
า
อ่ะ
ดห้ากับเลข
ธุถ้าได้ขายเยอะๆ
นี่นี่นี่มันจังซาดแม่ถืออัน
เออแม่แม่
จ้า
นี้ไว้
นะ
ขอบคุณค่ะ
เออมวดมวดที่แล้วว่า
อ๋อต้มไก่
อ่ะค่ะ
ได้ให้แม่ถือเนาะ
อันนี้อันอันนี้งวดนี้แม่นบ่ค่ะ
เออเฮ็ดให้เพิ่นยก
เออยกไว้อย่างนี้จะเห็นเนาะ
ค่ะ
งวดก่อนบ่ได้เขียนจังซี่เนาะ
เออมวดก่อน
โอ้พระอาจารย์อยากให้มาออกโรง
จ้า
ป๊าดเลขทูบสะอ่อนที่เนาะจุดทูบนี่แม่นกับกับเลขฝันกับเลขทูบอันไหนแม่นกว่ากัน
ทานต้มไก่ใส่น้ำปลา อ๋อไข่
การ
ขายไข่อะ
ลำเทือมันกันแม่นเข้าทั้งสอง
อ๋อขายไข่
โอ
ค่ะ
้
อ๋อ
แต่ว่าแม่กตีอัน
แผงเท่าไหร่อ่ะพระอาจารย์สั่งออเดอร์สักพัน
อัน หนึ่งเป็นศูนย์ก็ได้นะเก้า
ลูกอ่ะ
ค่ะคือจังแม่
ศูนย์สาม
ไม่พออีกอ่ะ
ตีงวดบางนึงนั่นเนาะ
เก้าสามศูนย์จังสี่ก็ได้
จ้า
แล้วแล้ว
นะ
เก้าเป็นหกหกเป็นเก้าเนาะ
แล้วหกแผงทำไม
จ้า
หก
ได้น้อย
เก้าเป็น
ศูนย์เก้า
จังอ่ะ
หกหกเป็นเก้าเนาะ
ศูนย์
ไหนไหนชื่ออะไรเมื่อกี้นี่
เป็นหัวขึ้นหัวลงเนาะ
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ชื่อชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซอง
จ้า
บาท
มาซองนะเออมาซองไหนก็ได้
เลขอายุแม่ก็ตรงกันนี่แปดสิบห้าห้าสิบแปด
เอาบัดนี้
ห้าสิบแปด
หลับตาเอาเออมาทาง
จ้าแม่ดาว
ปี
นี้ก้า
อยู่น้ำเจ้าบ่
ก็มาเป็นแนวทางให้เนาะค่ะ
อ่าดูก่อน
ครับเป็นแนวทางนะ
สาธุ
ที่ถูก
แม่เนาะ
ขอให้เป็นแบงค์
ก็ว่ากันนะ
จ้าเป็น
ขอให้เป็นซองหมื่น
จ้
แนวทางหันมา
เด้อ
า
ทางพี่อีกนะแม่
ร่วมร่วมร่วมลงทุนเขาสัก
เออ เก็บไว้เด้อค่ะ เป็นแนวทางจาก
เพียง
แคปหน้าจอไว้
แม่แม่ดาวเนาะ
จ้า
เท่าใดเนาะฉันสิร่วมลงทุนธุรกิจ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคุณแม่แบ่งปันอู้ยลูกก็เสียดายน้องแม่อยู่เดี
จ้าบ่ได้อีหลีค่ะ
ว่าสิได้จักสิบจักเช้า
ขอให้เป็นแบงค์พัน
บ่บ่ได้
เอ้
แบงค์พัน
ย
อันมันมันเครื่องเนาะเก้า
เออโอ้เป็นแบงค์ร้อย
อืม
ศูนย์น่ะ
อืม
สามตัวกัดครึ่งแม้ศูนย์หกเก้า
โอ้สองร้อยนะ
ค่ะ
อ่ะ
เก้าหกศูนย์
ร่วม
เสียดาย
แต่
ลงทุนด้วย
มาก
ได้เลขมาเลขดังมาศูนย์หกเก้าแต่เลข
สองร้อยบาทลงท้ายด้วย